สวัสดีครับคุณครูวันนี้ผมจะพามา ดูสิ่งประดิษฐ์จากของรีไซเคิลกันครับ เป็น กล่องเก็บอุปกรณ์การเรียนกล่องเก็บดินสอนี่ ประมาณนี้ แล้วก็เป็นดินสออย่างนี้เป็นอุปกรณ์การเรียน แล้วก็ทำมาจาก ขวดน้ำพลาสติกขวดน้ำพลาสติก แล้วก็กระดาษวาดรูป ทำแค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายวินชัยสวันวันนี้เราจะมาคัดแยกขยะ เนี่ยขวดน้ำพลาสติก อันนี้จะเป็นพวกขวดแก้ว
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายนาวินแนมาภาวันนี้ผมจะมาทำปุ๋ยจากเปลือกไข่นะครับ เปลือกไข่เอามาจากตอนที่ทำเมนูไข่ต่างๆครับ ก็เก็บก็แยกเปลือกไข่ไว้ แล้วก็มาทำเป็นปุ๋ยครับ เปลือกไข่ก็ต้องเอาไปตากแห้งก่อนนะครับ แล้วก็เอามาตำครับ ต้องตำให้ละเอียดด้วยนะครับ เอาไปใส่ต้นไม้ต้นไม้ก็จะได้โตไวๆนะครับ ในสารอาหารของไข่มีแบบประโยชน์มากมายครับ เป็นแบบแคลเซียม สูง เอาไปใส่ต้นไม้ต้นไม้จะเจริญเติบโต ทำให้เปลือกไข่เป็นผงก่อนครับ เราก็จะเทใส่แก้วแล้วก็ไปใส่ต้นไม้เลยครับ แล้วก็จะได้เป็นผงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปสาธิตวิธีการใส่ปุ๋ยกันนะครับ ไปกันเลย วิธีการใส่เราก็จะใส่ห่างจากโคนต้นเล็กน้อยครับ ก็ใส่ไปเยอะๆเลย ต้องใส่ไปเยอะๆเพื่อให้ต้นไม้เจริญเติบโต มันจะช่วยให้ต้นไม้โตไวขึ้น แล้วก็จะใส่ ให้ หมดครับ ขอบคุณครับ
วันนี้เราจะมาแยกขวด รีไซเคิลกันนะครับ สวัสดีค่ะ